สวัสดีค่ะวันนี้นะคะกลับมาพบกับแม่หมอมานีอีกแล้วนะคะในรายการดวงทิพย์ค่ะสำหรับใครที่เลือกไพ่ทั้งหมด4ใบไว้ที่หน้าเพจนะคะอย่าลืมเข้ามาดูเฉลยได้ที่คลิปนี้นะคะวันนี้เรามาใน topic เกี่ยวกับเลขไอ้ไข่ที่ว่าดังจะพาดวงเราปังไปด้วยกันไหมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะใครที่เลือกไพ่ใบไหนไว้ว่าดวงของคนจะรวยหรือว่าจะปังค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่1นะคะไพ่ใบนี้คือไพ่เงินก้อนใหญ่ค่ะความหมายคือความดีใจสมหวังตื่นเต้นเหมือนฝันถ้าถามถึงเรื่องการเงินช่วงนี้นะคะจะได้รับเงินก้อนใหญ่หรือเป็นช่วงที่มีรายได้มากขึ้นค่ะต่อไปนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่2ค่ะไพ่ใบนี้คือไพ่ตาช่างตรงค่ะมีความหวังยุติธรรมเที่ยงธรรมมั่นใจนะคะถ้าถามถึงเรื่องการเงินช่วงนี้คงที่อยู่ในเกณฑ์ดีค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่3นะคะตัวนี้คือไพ่ติดกุญแจมือค่ะความหมายของไพ่คือความไม่มีอิสรภาพถูกยึดติดกับใครบางคนถ้าถามถึงเรื่องการเงินช่วงนี้อาจจะถูกจำกัดในเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่4นะคะตัวนี้เป็นไพ่เปิดกุญแจความหมายของไพ่คือความสบายใจปลอดโปร่งถ้าถามถึงเรื่องการเงินช่วงนี้นะคะอาจจะมีการใช้เงินที่มากขึ้นแต่ว่าก็มีรายได้เข้ามาเพิ่มเติมเหมือนกันค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ topic เกี่ยวกับเลขไอ้ไข่ที่ว่าดังจะพาดวงเราปังไปด้วยไหมสำหรับใครที่เลือกไพ่ใบที่1 2 3 และ 4 ไว้นะคะสามารถเข้ามาดูเฉลยได้เลยที่คลิปนี้นะคะเข้ามาดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับแม่หมอมานีคนนี้ด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่กับ topic หน้าที่ช่อง Club IC Official นะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ